สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 9 มิถุนายนกันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR นะคะ เพื่อนๆเขียนเข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆได้ค่ะ ว่าวันนี้มีฝนตกหรือไม่ตกยังไงนะคะ และอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็บอกกันมาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากแชร์ก็แชร์ได้เลยนะคะ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบนและตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียค่ะ และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน เริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ก็ขอให้ชาวเรือนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนค่ะ ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกตอน 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม แล้วก็ตอน 4 ทุ่มถึงพรุ่งนี้ตอนบ่าย 2 เลยนะคะ ตกอีกทีก็ตอน 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มด้วยค่ะ วันนี้มีลมโชย ปริมาณฝนวันนี้ถึง 11 โมง 4.1 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 3.1 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 2.4 มิลลิเมตร มีฝนวันที่ 11 ถึง 12 และ 14 ถึง 18 ค่ะ ที่บ้านมาบอมฤตจังหวัดชุมพร มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงพรุ่งนี้ตอน 4 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนถึง 11 โมง 2.1 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.9 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 1.7 มิลลิเมตร มีฝนถึงวันที่ 17 ค่ะ ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกละอองนะคะ ตอนบ่าย 3 มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนตอนบ่าย 3 0.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน 11 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ มีฝนวันที่ 14 และ 17 นะคะ ที่อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส มีฝนตกตอน 10 โมงถึง 4 โมงเย็น มีลมพัดเบาค่ะ ปริมาณฝนถึง 11 โมง 0.2 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 6.7 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็น มีฝนถึงวันที่ 18 ค่ะ ที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกตอน 8 โมงนะคะ และตกอีกทีตอน 11 โมงถึง 6 โมงเย็น ตอน 4 ทุ่มก็มีฝนตกค่ะ และตอนเที่ยงคืนถึงตี 2ด้วยนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนตอน 8 โมงและ 11 โมง 0.8 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.6 มิลลิเมตรค่ะ 6 โมงเย็นและ 4 ทุ่ม 0.8 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน 9 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ มีฝนถึงวันที่ 18 ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา มีฝนตกตั้งแต่เช้า ยาวไปจนถึงตี 4พรุ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอน 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม วันนี้มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนวันนี้นะคะถึง 11 โมง 5.8 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 8.8 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 9.0 มิลลิเมตร มีฝนถึงวันที่ 17 ค่ะ
ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต มีฝนตกตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงตี 2เลยนะคะ วันนี้มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึง 11 โมง 5.4 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 4.0 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 7.1 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ตอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มด้วยค่ะ มีฝนถึงวันที่ 18 ค่ะ
ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ มีฝนตกตอน 8 โมงถึง 10 โมงค่ะ แล้วก็ตอนเที่ยงถึงตี 3 มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึง 10 โมง 1.2 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมง 6.7 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม 2.0 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 7 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ มีฝนถึงวันที่ 17 นะคะ จบพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย